สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Doaon นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการ reaction 4EVE นะครับกับเพลงที่ชื่อว่า No One นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชัน Summer Video นะครับเหมือนกับเพลงก่อนหน้านี้นั่นก็คือเพลงวัดประหลาดนะครับซึ่งเพลงวัดประหลาดนี่ก็บอกเลยว่ากระแสตอบรับดีมากยอดวิวแบบเพิ่มไม่หยุดเลยเพราะว่าแบบ มันเป็นเพลงที่แบบให้กลิ่นอายแบบ ความเป็น T-pop เก่าๆนะก็คือคนน่าจะชอบแนวๆนั้นกันก็เลยยอดวิวเยอะมากแล้วเพลงดีด้วย แล้วยิ่งมาทำเป็นเวอร์ชัน Summer Video ก็ดีมากเลย และส่วนเพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงหนึ่งในอัลบั้มเหมือนกันชื่อเพลงว่า No One ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับกับ เวอร์ชัน Summer Video นี้นะเพราะว่า น่าจะมีเต้นด้วยนะนี่ก็คาดหวังเหมือนกันนะว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับไปกันเลย โอเคครับผม เสียงจิ้งหรีดปะเนี่ย โอ้ย แต่งหน้าสวยว่ะ แต่งตามีจุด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 ทุกคนเลย เปิดมาได้พันนะ ชอบเสียงโจลินมากเลยอ่ะ มันมีความงอนงานอนงอนอย่างเงี้ย เฮ้ย ตาออมน่ารักอ่ะลุคเนี้ย แฮนนาผมสวยนะแต่ผมหนูยุ่งไปนิดนึง อายหวานมากนะ เฮ้ยนี่ไปถ่ายกันในป่าจริงๆเหรอเนี่ย ใช่ไหม โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยน่ารัก ชุดดีชุดสวยกันทุกคนเลยอ่ะ เฮ้ยชอบความถ่ายในป่าวะ อ่า น่ารักน่ารัก ฝ้าย ลุคนี้ฝ้ายก็น่ารักเหมือนกันนะ สวยทุกคนเลยอะเอาจริงๆ
I'ma give you my world, see the world and I'll be your girl. Ain't no ice, diamonds, girls. ไม่ต้องมีกันก็พอแค่เธอกับฉันก็พอก็ฉันก็ไปหมดใจ You already know จะไม่ก็จะไม่มีใคร You never feel alone when I'm with you time to stop. Boy, you gonna make my heart drop. อาจไม่เป็นครั้งที่เราต้องไกล
เสียงหวานมากเลยนะอาอายอ่ะ เสียงแบบ
ผ่านเข้ามาแต่ฉันสัญญา ว่าจะไม่มีใคร
ขนเฟอร์นี่นะมา
มาแทนที่เธอ
No one, no one,
No one, no one, no มีเพียงเธอที่ฉันจะรักอยู่เวลานี้ไว้ It's you.
ชอบวะ
But you
No one, no one, no.
เวลาผ่านไปเท่าไรไม่ว่ายังไง
ถ้าเต้นน่ารักด้วยนะ ไม่ถึงกับแบบแรงมาก No one, no one น่ารัก No one, no one ขยับนิดหน่อย สวยทุกคนเลยอ่ะ นี่ค่อยๆหายไปทีละคนเหรอ No one, no one อันนี้เขาไปถ่ายกันในป่าจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้โห No one เป็นไง No one, no one no one, no one ดีมาก เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเพลง No one, no one No one, no one ใช่ไหมเต้นแบบนี้นะ ก็คือ ก่อนอื่นเลย เพลงเนี่ยดีอยู่แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เพลงปล่อยออกมาอยู่แล้วนะ ก็คือ ทุกคนก็น่าจะได้ฟังแล้ว แต่ที่เราจะมาเห็นกันก็คือเป็นการเห็นแบบ inner การร้องนะ แล้วก็แบบท่าเต้นเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารัก แล้วก็เห็นหน้าตาน่ารักของแต่ละคนนะ ก็คือบอกเลยว่า costume ดีมาก ชุดทุกคนสวยหมดเลยทุกคน แล้วแต่งหน้าแต่งตาทำผม ก็คือปังอ่ะ ไม่มีที่ติเลยเรื่องนี้ต้องยกให้เขาเพราะว่าเขาทำดีอยู่แล้ว <coughs> แล้วก็เหมือนว่าจะไปถ่ายกันในป่าจริงๆใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม แล้วก็มีดอกไม้มาเรียงนิดนึง แต่ว่าที่ฉลาดก็คือเหมือนจัดฝั่งเดียวนะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ใช้เป็นกระจกตั้งให้สะท้อนเอา ก็ดีเลยอ่ะ เพราะว่าจะได้ใช้กระจกปิดด้วย จะได้ไม่ต้องเห็นแบบเห็นเยอะ <laughs> ก็ถือว่าโอเคเลย โดยรวมคือสวยเลยแหละ แล้วชุดคือเข้ากับเข้ามาก ดีมาก ใครเป็นคนคิดเนี่ย ให้ไปถ่ายในป่าเนี่ย ดู มันดูดีจริงๆอ่ะ มันดูแพงมากเลยอ่ะโอ้ยชอบมากเลย No one แล้วติดหูมากเลยนะ No one No one อ่ะ No one No one อ่ะ No one อย่างเงี้ย ชอบมากเราติดตามต่อไปนะ ส่วนตัวนี่ที่เอาที่นี่อยากดูที่สุดนะ น่าจะเป็นเพลงบอมปะ คือมันดูแบบจังหวะแบบน่าเต้นมากอยากให้ทำออกมาเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงอะเพราะว่าอยากเห็นเต้นแบบ เต้นแรงๆบ้างอะ อยากเห็นความแซ่บความดุนะ ยังไงก็ เดี๋ยวเนี่ยว่าจะกลับไปดูอีกสักหน่อยนะ เพราะว่าอยากดูอีก ก็เดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วมีความคิดเห็นกันยังไง ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็อยากให้ทีมงานเนี่ย ทำเพลงอะไรออกมาก็ลองมาแชร์กันนะครับ ว่าเพลงไหนดีเพลงไหนน่าทำนะครับ ก็ ยังสนับสนุน 4EVE ต่อไปนะ T-Pop ของเมืองไทยนะ ยังไงก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายเนอะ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 
No one, no one but you. No one, no one, no. มีเพียงเธอที่ฉันจะรักอยู่เวลานี้ไว้ It's you. No one, no one but you. No one, no one, no. วันเวลาผ่านไปเท่าไรไม่ว่ายังไง Baby it's you.